อนุบาลเรื่องชื่อระบือนาม ดอกบัวงามเลิศฟ้าธานี ด้านการเรียนของเราเร่งเต็มที่ เกียรติศักดิ์ศรีสร้างชื่ออันลือชา
นางสุรภาอ่อนศรีแก้ว ครูวิทยาฐานะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนอนุบาลพัทลุง อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุง การศึกษา ปริญญาโทศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาหลักสูตรและการสอนมหาวิทยาลัยรามคำแหง อายุราชการ 32 ปี การฝึกอบรมศึกษาดูงาน ครูสุรภาอ่อนศรีแก้ว ได้มีการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน ระหว่างปี 2560 ถึง 2565 จำนวน 23 ครั้ง เป็นจำนวน 58 วัน ความรู้ความสามารถพิเศษ ด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมไทย ได้ทำหน้าที่ฝึกสอนมารยาทไทย ให้แก่นักเรียน จนสามารถทำให้นักเรียนได้รับรางวัลหลายรางวัล ตั้งแต่ระดับเครือข่ายสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่ ระดับภูมิภาค และระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปี 2553 จนถึงปีปัจจุบัน เป็นระยะเวลา 13 ปี รวม 78 รางวัล ผลงานด้านการสอนสังคมศึกษา ตลอดระยะเวลาที่รับราชการครู ซึ่งได้ทำการสอนสังคมศึกษาในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นเวลา 20 ปี และในปีปัจจุบันก็ยังคงสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ครูสุรภาอ่อนศรีแก้ว ได้ประพฤติปฏิบัติตนเป็นครูด้วยใจรัก ทำงานด้วยความสุข มีการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีการเตรียมกิจกรรมการเรียนการสอน คิดค้น เทคนิค วิธีการที่จะทำให้ศิษย์มีความสุข สนุกในการเรียน มีความมุ่งมั่น ที่จะเห็นศิษย์เป็นคนดี คนเก่ง อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยเป็นแบบอย่างที่ดี ทางด้านการสอน การประพฤติปฏิบัติตน จากความมุ่งมั่น ตั้งใจเสียสละ และรับผิดชอบส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สูงกว่าเป้าหมายของโรงเรียนทุกปี ผลงานดีเด่นด้านการเรียนการสอนสังคมศึกษา จากการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 เป็นระยะเวลา 20 ปีส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลด้านมารยาทไทย จำนวน 78 รางวัลดังนี้ รางวัลระดับประเทศจำนวน 20 รางวัล โดยแยกเป็น รางวัลถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2565 จำนวน 9 รางวัล รางวัลชนะเลิศ 7 ถ้วยรางวัล ปี 2557 1 ถ้วยรางวัล ปี 2558 2 ถ้วยรางวัล ปี 2560 1 ถ้วยรางวัล ปี 2564 2 ถ้วยรางวัล และปี 2565 1 ถ้วยรางวัล ซึ่งในปี 2565 อยู่ระหว่างรอการเข้าเฝ้า รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 1 รางวัล และรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 3 1 รางวัล รางวัลงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 ถึง 2565 จำนวน 11 รางวัล ระดับเหรียญทองชนะเลิศ 7 เหรียญ ระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 1 เหรียญ ระดับเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 1 เหรียญ และระดับเหรียญทอง 2 เหรียญ ระดับภูมิภาค ภาคใต้ จำนวน 22 รางวัล รางวัลถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งแต่ปี 2557 ถึง 2565 รางวัลชนะเลิศ 8 รางวัล รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 1 รางวัล รางวัลงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 ถึง 2565 ระดับเหรียญทองชนะเลิศ 4 เหรียญ ระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับ 1 1 เหรียญ ระดับเหรียญทองชนะเลิศอันดับ 2 3 เหรียญ ระดับเหรียญทอง 5 เหรียญ รางวัลมหกรรมทักษะทางวิชาการ โรงเรียนอนุบาลประจำจังหวัด 14 จังหวัดภาคใต้ ตั้งแต่ปีการศึกษา 2554 ถึง 2565 รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ 6 เหรียญ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศ อันดับ 1 2 เหรียญ รางวัลเหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 1 เหรียญ และรางวัลเหรียญทอง 3 เหรียญ รางวัลระดับเขตพื้นที่การศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1 รางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 ถึง 2565 ระดับเหรียญทองชนะเลิศ 13 เหรียญ รางวัลระดับเครือข่ายสถานศึกษา รางวัลงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ตั้งแต่ปีการศึกษา 2553 ถึง 2565 ระดับเหรียญทองชนะเลิศ 13 เหรียญ คุณภาพนักเรียนที่เกิดจากการพัฒนาของครู จากประสบการณ์ด้านการสอนและการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้ และทักษะเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ ในการจัดกิจกรรมกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2546 จนถึงปีปัจจุบัน 2566 เกือบ 20 ปี มีจำนวนนักเรียนที่ได้สอนประมาณ 4,275 คน ซึ่งนักเรียนทั้งหมดร้อยละ 100 ผ่านการฝึกฝนด้านมารยาทไทย และได้นำตัวแทนนักเรียนดังกล่าว เข้าร่วมการแข่งขันการประกวดผลงานด้านสังคมศึกษา ด้านส่งเสริมความเป็นไทย ด้านมารยาทไทย และได้รับรางวัลต่างๆ มากมายหลายรางวัล ตั้งแต่ระดับเครือข่ายโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด ระดับภูมิภาค ภาคใต้ และระดับชาติ 78 รางวัล ผลงานที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรม การมีส่วนร่วมกับชุมชนและจิตสาธารณะ ผลงานที่เกี่ยวข้องกับคุณธรรมจริยธรรม คุณครูสุรพาอ่อนศรีแก้ว ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ยึดหลักธรรมพรหมวิหารสี่ในการปฏิบัติงานร่วมกับเพื่อนร่วมงานในโรงเรียน ยึดมั่นการกระทำความดี ละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบาน มีความเป็นอยู่อย่างพอเพียง รู้จักการให้และแบ่งปันความสุขแก่ผู้อื่น ปฏิบัติตนบนหลักคำสอนในพระพุทธศาสนา ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ จากหน่วยงานต้นสังกัดและองค์กรหน่วยงานต่างๆ ปี 2554 รางวัลครูผู้สอนดีเด่น โครงการเสริมสร้างคุณธรรมในสถานศึกษา ปี 2555 รางวัลบุคคลยอดเยี่ยม รางวัลโอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ในปี 2561 รางวัลครูผู้สอนดีเด่นระดับจังหวัด กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และรางวัลเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ครุสดุดี ปี 2564 รางวัลยกย่องเป็นครูดีศรีเมืองลุงระดับจังหวัด ปี 2565 รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ผลงานด้านการมีส่วนร่วมกับชุมชนและจิตสาธารณะ ด้านการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยมารยาทไทย เป็นวิทยากรอบรมด้านมารยาทไทยให้กับนักเรียน ข้าราชการครู บุคลากร หน่วยงาน องค์กร ทั้งในและนอกสังกัดดังนี้ โรงเรียน 23 โรงเรียน สมาคมและมูลนิธิจำนวน 1 สมาคม หน่วยงานกระทรวงวัฒนธรรม 1 หน่วยงาน มีจำนวนนักเรียน ข้าราชการครู บุคลากร ที่เข้าอบรมประมาณ 2,890 คน เป็นคณะกรรมการการตัดสินการประกวดมารยาทไทยให้กับโรงเรียน หน่วยงาน องค์กรทั้งในและนอกสังกัด 53 ครั้ง มีจำนวนนักเรียนที่ได้ทำการตัดสินประมาณ 3,470 คน ขอขอบคุณ สวัสดีค่ะ
เอกลักษณ์ของเราเด่นตระการ อนุบาลพัทลุงรุ่งเรืองเอ่ย